ผมกำลังเร่งทำเอกสารให้อยู่ครับ ยังไงพรุ่งนี้ก็เรียบร้อยแน่นอนครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณเจรายุ ไว้พบกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับคุณจุ๋ม
ใครมาทำน้ำหกแถวนี้เนี่ย อ่ะ ตรงนั้นก็มี
ไม่เป็นไรครับ แล้วนี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไรค่ะท่านประธาน
แม่บ้านอ่อยท่านประธานเหรอเนี่ย ไม่ได้ละเรื่องนี้ต้องถึงหูเยวา
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่เยวาทำเอกสารอะไรอยู่อ่ะนาหงิกเชียว
ก็เอกสารการขายหุ้นนะสิ พี่มิวนะพี่มิว คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ เอามาให้น้องสาวตัวเองทำเนี่ยนะ
เอกสารการขายหุ้น นี่บริษัทเราไปไม่รอดจริงๆเหรอวะ
ก็ไม่เชิงหรอกลูกหมู พี่มิวเขาหาทุนบริหารบริษัทต่อไม่ได้ ทางเลือกนี้คงดีที่สุดแล้วแหละ
อืมอืม เออเยวาฉันมีเรื่องเด็ดจะมาบอก
เรื่องอะไรอะลูกหมู
ก็เรื่องแม่บ้านมาอ่อยพี่ชายแกไง
ฮะ จริงเหรอ คนไหน
ฉันไม่รู้หรอกจำชื่อไม่ได้แต่ว่า น่าจะเข้ามาใหม่นะ ไว้เจอหน้าเดี๋ยวฉันจะชี้ให้ดู
โอเค พวกสาวใช้สมัยนี้ เห็นใครรวยหน่อยก็เข้าหาละ พี่มิวยิ่งไม่ค่อยทันคนอยู่ด้วยเฮ้ย
นี่ขนาดกวาดรอบนึงแล้วนะเนี่ย ยังไม่หมดสักที
นี่ลูกหมูแกเห็นพี่มิวบ้างไหม
ท่านประธานเหรอไม่เห็นอะ
นี่ใครวางอะไรเกะกะเนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
นี่ยายแม่บ้านที่อื่นไม่มีวางหรือไง
ขอโทษค่ะ เฮ้ยเยวาแม่บ้านคนนี้แหละที่ไปก่อแก่พี่ชายเธอ
ฮะ คนนี้น่ะเหรอ อ๋อ หน้าตามันแบบนี้นี่เอง หน้าบานๆแถมยังหน้าด้านอีก
นี่เยวาแกพูดแรงไปหรือเปล่า
สำหรับคนแบบนี้มันเบาไปด้วยซ้ำ
เออขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าฉันทำอะไรผิดเหรอคะ ถึงได้มาพูดกับฉันแบบนี้
ผิดสิ ผิดที่ไม่เจียมตัวไง เป็นแค่แม่บ้าน หรือเรียกง่ายๆว่าคนใช้ แต่อยากจะมาจับท่านประธาน
สงสัยที่บ้านคงจะสอนให้ใช้วิธีรวยทางลัดละมั้งวา ระวังจะมีพี่สะใภ้เป็นแม่บ้านนะ
ไม่มีทาง ฉันไม่ปล่อยให้แม่นี่มาเป็นขยะวงตระกูลฉันหรอก
ฉันว่าพวกคุณคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันไม่ได้คิดอย่างที่พวกคุณคิด ความคิดต่ำๆแบบนั้น คงมีแต่คนต่ำๆเท่านั้นแหละค่ะ ที่คิด
อุ๊ย ว้า มันว่าแกต่ำน่ะ
หืมเยคนใช้ปากดีนักนะ แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฮะอะไรเนี่ยปล่อยฉันปล่อย พี่มิวจะไปช่วยมันทำไม ปล่อยให้มันล้มไปนั่นแหละ สมควรแล้ว
ว่าทำอะไรของแกเนี่ยไปผลักเขาทำไม
ทำไมจะผลักไม่ได้ ก็มันมาอ่อยพี่มิว ลูกหมูบอกวางหมดแล้ว
คุณลูกหมู เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว เขาไม่ได้อ่อยอะไรพี่ทั้งนั้น เลิกทำนิสัยแบบนี้ได้แล้วนะวะ
พี่มิวเข้าข้างคนใช้มากกว่าน้องตัวเองเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะวะ
จะไม่ใช่ได้ยังไง
อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ
เงียบปากไปเลย แกเป็นแค่คนใช้ ไม่ต้องมาสอนฉัน เดี๋ยวฉันจะไล่แกออก
พอแล้วว่ะแล้วนี่เตรียมเอกสารที่ต้องใช้พรุ่งนี้หรือยัง
เตรียมแล้วค่ะ
โอเค ไปทำงานได้แล้วไป คุณก็ด้วยคุณลูกหมู
ค่ะ ว่าเราจะทำยังไงกับยายนี่ดี
อย่าคิดว่าเรื่องมันจะจบแค่นี้นะ แกมายุ่งกับพี่ชายฉัน ก็เท่ากับอยากมีเรื่องกับฉัน แกเตรียมตัวหางานใหม่รอได้เลยยายแม่บ้าน ถ้าผู้ถือหุ้นคนใหม่มา ฉันจะให้เขาไล่แกออก
สมน้ำหน้า ท่านประธานของฉันอย่า ถ้าฉันไม่ได้ ใครหน้าไหนก็ไม่ได้
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณจุ๋ม เป็นผู้ถือหุ้นคนใหม่ของบริษัทเราครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณจุ๋ม ต่อไปนี้ตำแหน่งประธานบริษัทตกเป็นของคุณจุ๋มแล้วนะคะ
ไม่หรอกค่ะ ฉันไม่ได้จะมาดูแลบริษัทนี้เองหรอก
เอ้า แล้วใครจะมาดูแลแทนล่ะคะ
ลูกสาวฉันเองแหละค่ะ อ้าว เข้ามาแนะนำตัวสิลูก
ค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะทุกคน
ใหญ่แม่บ้าน
แม่บ้าน
นี่ลูกของคุณจุ๋มเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่หนูบีม ลูกสาวคนเดียวของฉันเอง ฮะ แม่บ้าน จะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องหรอก บริษัทคุณจิรายุเขามีมาตรฐาน คงมีแต่พนักงานดีๆเหรอลูก
ไม่ได้หรอกค่ะคุณแม่ เราไปดูให้เห็นกับตาดีกว่า หนูจะปลอมตัวเข้าไปค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วแต่ลูกกันแล้วกัน
ขอโทษนะคะ ที่ฉันต้องปลอมตัวเข้ามาแบบนี้ ฉันแค่อยากจะคัดกรองพนักงานในบริษัท ว่าใครที่สมควรอยู่ต่อ
อ๋อ ไม่เป็นไรเลยครับคุณบีม คุณมีสิทธิ์ครับ
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ
แต่เท่าที่ฉันสังเกต ก็ยังมีพนักงานบางคนที่คอยยุยงปลุกปั่น แล้วก็ทำให้บริษัทเกิดปัญหาอยู่นะคะ แบบนี้เราควรจะทำไงกันดีคะคุณแม่
แล้วแต่หนูเลยลูก มันเป็นสิทธิ์ของหนู
เออหนูขอโทษค่ะคุณบีม ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้วค่ะ หนูสัญญา
ดีแล้วค่ะคุณลูกหมู คิดได้ก็ดีแล้วค่ะ คนเราเลือกคิด เลือกที่จะทำสิ่งดีๆได้นะคะ
ค่ะคุณบีม
วาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณบีม ที่หูเบาจนพูดไม่ดีกับคุณ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คราวหน้าก็ใช้สติคิดให้ดีนะคะ
ค่ะ
เออ ถ้าไม่เป็นการรบกวน วันนี้ผมขอเลี้ยงอาหารเย็นพวกคุณได้ไหมครับ
เออ พอดีฉันจะต้องไปธุระนะคะ หนูบีม ไปกับคุณจิรายุเขาสิลูก
คุณแม่
ไปเถอะนะ
หนูถึงสนามบินแล้วใช่ไหมลูก จ้า จ้า ไปถึงอังกฤษแล้วบอกพ่อด้วยนะ ขอโทษด้วยนะลูกที่ไม่ได้ไปส่งขึ้นเครื่อง จ้า จ้า พ่อรักลูกนะ จ้า โอเค โทษทีนะว่าปีเตอร์
ไม่เป็นไรค่ะคุณลุง ว่าแต่คุณลุงคุยกับใครเหรอคะ
นั่นสิครับ เห็นเรียกว่าลูก
เอ้า ก็ลูกสาวลุงไง คนที่เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันกับพวกหนูตอนอนุบาลน่ะ
อ๋อ น้องพิชชา หนูจำได้แล้วค่ะ
โห น่าอิจฉาจังเลยนะครับเนี่ย ได้ไปเรียนถึงเมืองนอกเนี่ย
แบบนี้แหละ ลุงว่าเรียนจบแล้วจะให้กลับมาดูแลบริษัทแทนลุงด้วย อ่ะ แล้วพวกหนูมาหาลุงมีธุระอะไรกัน
คือว่าหนูจะเข้ามาถามคุณลุงนะคะ เรื่องที่จะให้ฝากหนูกับพี่ปีเตอร์ เข้าเป็นคณะกรรมการบริหารบริษัทค่ะ
โอ้ ลุงทำไม่ได้หรอก
ได้สิครับ คุณลุงเป็นถึงประธานบริษัท มีหุ้นตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอครับ
ตอนนั้นน่ะใช่ แต่ตอนนี้ลุงแบ่งหุ้นให้ลูกสาวไปแล้ว ลุงเหลืออยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
เออ ยังไงตำแหน่งของคุณลุงก็เป็นถึงประธานบริษัทใหญ่สุดที่นี่อยู่ดีนี่คะ ช่วยพวกเราเถอะนะคะคุณลุง
นะครับคุณลุง ถือซะว่าเห็นแก่แม่พวกเราเถอะนะครับ
นะคะ ใช้เส้นสายนิดหน่อยไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ
ใช่ครับ สมัยนี้เขาก็ใช้กันเยอะแยะ
โอเค ก็ได้ เดี๋ยวลุงจะช่วยกันแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะคุณลุง
ขอบคุณมากนะครับ ลุงแกโง่นะ พูดนิดพูดหน่อยก็ยอมช่วยพวกเราแล้ว
แหมพี่ปีเตอร์ ก็เราเป็นหลานรักเขาขนาดนั้น ถ้าเขาพึ่งลูกเขาไม่ได้ ยังไงเขาก็ต้องหันมาพึ่งเรา วางใจได้เลยพี่ปีเตอร์
แต่ที่แน่ๆ เราต้องไปเกลี้ยกล่อมคุณลุงเขาให้ได้ซะก่อน แล้วค่อยไปโน้มน้าวใหญ่พิชา
เรื่องไงนั่นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ยังไงบริษัทนี้ก็ต้องตกเป็นของเราในที่สุด เพราะว่าใหญ่พิชชามซื่อบื้อ เป็นพวกหนอนหนังสือวันๆเรียนอย่างเดียว มันไม่รู้เรื่องอะไรของบริษัทหรอก
จริง เกิดมาโง่เองช่วยไม่ได้ <laughs> และเมื่อวันนั้นมาถึง เราก็จะได้บริษัทมันมาครอบครอง โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลยยวะ
หิวน้ำอ่ะพี่เตอร์ นี่เธอ เธอ
ฉันเหรอคะ
เธอนั่นแหละ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีไปหาน้ำให้พวกฉันกินหน่อย
ฉันเป็นประชาสัมพันธ์ ไม่ใช่คนใช้ของพวกคุณนะคะ
อ้าว พูดแบบนี้ก็สวยสิ แกไม่รู้จักพวกฉันหรือไง
สงสัยมันจะเป็นพนักงานใหม่นะคะพี่ปีเตอร์ มันถึงได้ไม่รู้จักฤทธิ์เดชของพวกเรา
แก ไปเอาน้ำให้พวกฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะ เพราะมันไม่ใช่หน้าที่
ไม่ใช่หน้าที่ แต่แกต้องทำ ถ้าแกไม่ทำตามคำสั่งของพวกฉัน แกจะไม่มีที่ยืน
ไม่มีที่ยืนก็นั่งสิคะ
ต่อปากต่อคำกับฉัน แกไม่รู้ใช่ไหม ว่าพวกฉันเส้นใหญ่แค่ไหน
ไม่ทราบค่ะ ขนาดพวกคุณยังไม่ทราบเลย ฉันจะไปทราบได้ยังไงคะ
เฮ้ย กูประสาทกันนี่หว่า แกไม่รู้ได้ไงว่าอาชีพของแกมันก็คือลูกน้องฉันใช้อะไรแกก็ต้องทำตามทุกอย่างถึงฉันจะสั่งให้แกไปยืนกลางถนนให้รถชนแกก็ต้องทำ
แกคอยดูนะฉันจะฟ้องคุณลุงให้ไล่แกออกไปเลยเพราะลุงของฉันเป็นเจ้าของโรงแรมนี้
แกไม่รอดแน่
เอาเลยค่ะฟ้องเลยค่ะฉันไม่กลัว น่าสงสัยจังเลยนะคะคุณเป็นแค่หลานทำไมคุยโตโอ้อวดกันได้ขนาดนี้
เอ๊ะยายนี่ปากปีจอแบบนี้ขอแม่ตบสักทีเถอะ
อย่านะ
ทำไม โกรธเหรอ อยากตบฉันคืนไหมล่ะ พี่ปีเตอร์มันตบหนูอ่ะ
แกกล้าทำน้องฉันขนาดนี้เลยเหรอ แกโดน
เอาสิฉันไม่ยอมให้ใครมาทำฉันฝ่ายเดียวหรอกนะเพราะฉันก็มีมือมีเท้าเหมือนกัน
พี่
พี่ปีเตอร์หว่าไม่ยอมหว่าไม่ยอม พี่ทำอะไรมันสักอย่างสิจัดการแก้แค้นให้หว่าเลย
ต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกับฉัน
ปีเตอร์
อ้าวปีเตอร์ ว้า ยังไม่กลับกันอีกเหรอ
อ๋อคุณลุง ยังไม่กลับครับ พอดีว่ามีปัญหานิดหน่อย
ปัญหาปัญหาอะไรเหรอปีเตอร์
ก็แม่พนักงานประชาสัมพันธ์นี่สิคะมันแอบอู้งานพอพวกเราเตือนก็มาพูดจาหยาบคายใส่พวกเราค่ะคุณลุงไล่มันออกไปเลยนะคะ
ใช่ครับเก็บไว้ก็ต้องบริษัท
นี่เธอ ที่หลานฉันพูดนี่จริงหรือเปล่า เอา ฉันถามทำไมไม่ตอบสรุปที่หลานฉันพูดเป็นเรื่องจริงไหม
อ้าวไม่ปากดีเหรอจ๊ะทำไมไม่หันหน้ามาตอบคุณลุงเขาล่ะ
จะไม่หันมาดีๆใช่ไหม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ลุกมาดิเลย
มาดิ
มาดิ มาดิ
ไปสิ โอ๊ย โอ๊ยสมน้ำหน้าแกโดนแน่
ฉันถามว่าจริงไหม ตอบมาสิ
เตรียมตัวเลยแกโดนไล่ออกแน่
ถ้าเธอไม่พูดฉันจะไล่เธอออก
งั้นก็ไล่หนูออกเลยสิคะ ถ้าคุณพ่อหูเบาเชื่อคนพวกนี้ก็ไล่หนูออกเลยค่ะ
พิชา หนูอยู่ตรงนี้ได้ยังไงไม่ได้ขึ้นเครื่องไปแล้วเหรอลูก
น้องพิชาเหรอ
พี่เตอร์ คุณพ่อคะคือว่าหนู อะ
จะดีเหรอมี่ ค่าตั๋ว ค่ากินอยู่อีก ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
เอาไปเถอะแกจำเป็นต้องใช้มากกว่าฉัน ฉันน่ะจะไปเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ฉันว่าโอกาสนี้เหมาะกับแกมากกว่า รับไปเถอะนะเพื่อน แล้วอีกอย่างฉันก็อยากอยู่ดูแลคุณพ่อกับบริษัทด้วย แกไม่ต้องคิดมากนะ
ขอบใจแกมากเลยนะมี่ แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลยนะ
โธ่พิชาถ้าหนูไม่อยากไปเรียนต่ออยากทำงานอยู่ที่นี่หนูก็บอกพ่อดีๆสิ พ่อก็จะได้หาตำแหน่งที่เหมาะสมกับหนูให้
คุณพ่อคะ ไม่ว่าจะตำแหน่งอะไร มันก็สำคัญหมดแหละค่ะ หนูทำได้ทุกตำแหน่ง ถ้ามันมาจากความสามารถของหนูค่ะ คุณพ่อคะ อย่าใช้อำนาจเส้นสายในทางที่ไม่ควรเลยนะคะ
แต่ว่า สมัยนี้ใครๆเขาก็ใช้เส้นสายกันทั้งนั้นแหละลูกมันเป็นเรื่องปกติ
เขาทำกัน แต่เราก็ไม่เห็นต้องทำตามเลยนี่คะ เชื่อหนูเถอะค่ะคุณพ่อ มันไม่ได้ส่งผลให้ชีวิตของเราดีขึ้นเลย คุณพ่อคะ หนูขอโทษด้วยนะคะ ที่หนูไม่ได้ไปเรียนต่อตามที่คุณพ่อต้องการ หนูแค่ไม่อยากทิ้งคุณพ่อกับบริษัท ไว้กับพวกคนเลว
พิชาไปว่าพี่เขาทำไมลูกเขาเป็นญาติเรานะ
ใช่ใช่น้องพิชาเราเป็นพี่น้องกันนะ
เออเราเป็นเครือญาติกันไง
ญาติเหรอ คุณพ่อคะ หนูจะบอกความจริง ให้คุณพ่อตาสว่างเองค่ะ
อะไรเหรอลูก
หลานหลานของคุณพ่อทั้งสองคนบอกว่า พวกเขาจะฮุบบริษัทของเรา ไปเป็นของตัวเองทั้งหมดเลยค่ะ
จริงเหรอ นี่พวกเธอคิดจะทำอย่างนี้จริงๆเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่ครับคือ
ใช่คือพวกเราไม่ได้คิดจะทำแบบที่น้องพิชาพูดจริงๆนะคะ
ใช่ครับพวกเราโดนใส่ร้ายครับ
พวกเธอนี่เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆคิดเนรคุณฉันเหรอ ไปกลับบ้านไปหาแม่เลยไป แล้วต่อไปนี้ ฉันจะไม่ช่วยเหลืออะไรครอบครัวพวกเธออีก
โอ๊ย เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
เฮ้ยเพราะแกนั่นแหละเพราะแกไปตบหน้าน้องพิชาเขาอะเราสองคนถึงได้เป็นแบบนี้
เฮ้ยจะโทษหนูคนเดียวได้ยังไงล่ะพี่ก็ยังตบเขาเหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน